สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสุขทุกคนเนาะ วันนี้มาพบกับสองบ่าวไพ่มานี่คือเก่าเนาะพี่น้อง ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวไพ่แบบนี้ด้วยนะครับ วันนี้บ่าวไพ่มานี่ก็จะพามาชม ตู้กรองบนนะครับ ว่าเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ตอนนี้ อันนี้ก็ชมกันเลยนะครับ ให้ขาไม้นะครับ24นะครับ18กองบนนะครับ ราคา พร้อม ฝาพร้อมขาพร้อมกองบนนะครับครบชุดพร้อมในปลาได้เลย ราคา3,000นะครับ อะไรนะครับ ราคาตามตู้เลยนะครับ ก็24สูง18นะครับ 2,800นะครับราคาครบชุดนะครับ พร้อม ตู้ฝาขาอุปกรณ์ข้างในครบเซ็ตเลยนะครับ ฝาก็จะมีไฟด้วยนะครับแถมอุปกรณ์ข้างในนะฮะเนี่ย ฝาก็จะเปิดได้นะครับเนี่ยครับ ราคาขาไม้นะครับเราไปดูตู้ต่อไปนะครับ ไซส์นี้30นะครับราคา เฉพาะตู้โล่งนะครับไม่มีกองบนตู้โล่งๆนะครับ30 16 18นะครับ กระจกหนา6 มิลนะครับท่านผู้ชม เฉพาะตู้โล่ง650 บาทนะครับ เฉพาะกองบนไม่มีอุปกรณ์นะครับ600นะครับ ถ้ามีกองบน แล้วก็ปั๊มน้ำอุปกรณ์นะครับ มีปั๊มน้ำ มีอุปกรณ์ข้างในนะครับ ก็บวกเพิ่มไปอีก400นะครับ นี่เลยก็ กองบน30นะครับรวมอุปกรณ์ รวมปั๊มนะครับก็ 1,000 บาทนะฮะ ถ้าตู้กับ ปั๊มนะครับตู้กับปั๊มกองบนนะครับ 1,650นะครับนี่เลย ค่าตู้กับกองบนนะครับ เนี่ย1,650นะครับ กองบนจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ที่ขายดีนะครับก็จะเป็นกองบนนะครับทางร้าน ทางโรงงานยัง ทำไม่ทันเลยนะครับ นี่เลย ราคาตามนี้เลยครับ เราไปดูตู้60นะครับ60กองบนตอนนี้ของหมดนะครับ ทางโรงงานยังทำอยู่นะครับตอนนี้ เฉพาะตู้โล่งนะครับ1,600นะครับ นี่เลยนะครับ กองบน900นะครับ ถ้ารวมสารกองก็บวกเพิ่มอีก600 บาทนะครับ นี่เลยนะครับ60นะครับ ราคาตามตู้เลยนะครับ นี่เลย แล้วเราดูตู้ต่อไปนะครับ48นะครับกองบนนะครับ นี่เลยนะครับ เฉพาะตู้โล่งอย่างเดียวนะครับ1,500เฉพาะกองบนไม่รวมอุปกรณ์นะครับ800ถ้ารวมปั๊มรวม สารกรองนะครับบวกเพิ่มอีก500ครับขาก็1,400ขาก็จะเป็นขาเอฟแบบนี้นะ นี่เลยนะครับ กระจกข้างหนา6 มิลนะครับพื้น8 มิลนะครับท่านผู้ชม ถ้าร้านอื่นก็จะเป็น6 มิลทั้งใบนะ แต่ทางร้านทำเองก็ ทำพื้น8 มิลนะครับพื้นหนา นี่เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อทางร้านได้เลยนะครับร้านลุงจวนตู้ปลานะครับเดี๋ยวจะ ขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ นี่เลยนะครับ แล้วไปชมตู้ต่อไปนะครับตู้36ว่าราคาเท่าไหร่ครับ นี่เลย36นะครับ36เฉพาะตู้โล่งนะครับ750กองบนเฉพาะกองอย่างเดียวก็700นะครับบวกสารกองก็เพิ่มอีก400ขา900นะครับขาเอสวางได้2ใบนะครับ นี่เลย แบบนี้เลยนะครับ ขาวางได้2ใบนะครับท่านผู้ชม นี่เลยกระจกหนา6 มิลนะครับ หนา6 มิลทั้งใบนะครับ36 18 18แล้วแต่ลูกค้าจะเอานะครับลูกค้าเอาแบบไหนก็ได้เอาสับประตูหรือกองบนอย่างเดียวก็ได้ครับ เรามีแยกขายนะครับ ถ้ากองบน อุปกรณ์นะครับ 1,850 ยังไม่รวมขานะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูไซส์24นะครับ24กองบนนะฮะ นี่เลย24กองบนนะครับ สูง18นะครับ กองบนสูง18ก็ราคา 1,000 บาทนะฮะ ถ้าเอาขาก็บวกเพิ่มอีก550เฉพาะกองอย่างเดียวนะครับกอง24นิ้ว กอง24นิ้วเนี่ยครับ ไม่มีสารกรองข้างในนะครับเฉพาะกองอย่างเดียว ราคา400 บาท นี่เลย ค่ารวมอุปกรณ์ปั๊มนะครับ650นี่เลยนะครับ ขา24ก็550นะครับวางได้2ใบนะฮะ ถ้าเป็นสูง15นะครับ นี่เลย ถ้ากองบนสูง15นะครับ950นะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้กองบนยังไม่มาเลยฮะตอนนี้ขายดีนะครับก็จะเป็นกองบนนะครับ นี่เลยนะครับ ช่วงนี้ลูกค้า เล่นกองบนนะครับ บ่าวไพมณีก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ส่องบ่าวไพมณีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อะไรก็ไปที่ไหนต้นตอนนี้ก็ได้เลยให้พวกเรา แล้วก็ไป